สวัสดีครับ เป็นไงบ้างครับวันนี้ครับเกมการชกของเรา
ก็
คนยังก็ใกล้คนนะ
ครับเป็นไงบ้างครับ
คนยังก็คนนะ
โอ้แพ้ไปปลาย เบียดไปสู้ไม่ได้
เรื่องน้ำหนักโอเคไหมวันนี้
ก็โอเคครับท้องใหญ่เป็น
การฟิตซ้อมมีปัญหาตรงไหนไหมครับ
ไม่ครับ
บีบเลยอยู่ มันเนี่ยพูดอะไรบ้างคุณ ลองเลย
เอ่อ
เฮ้ยเต็มที่แล้วไม่เป็นไร
พี่อยากวันนี้ครับน้องเป็นไงบ้างครับ
ก็ต่อยเต็มที่แล้วครับมันเสียเปรียบรูปร่างเยอะ
อืม
เรานี่ พอยิ่งต่อยไปยิ่งเล็กของเรา
ครับ
เรา เล็กมากๆเบียดตัวไม่ได้
อืม อ่ะวันนี้
เอาไหมเอาไหม
ทำให้สำเร็จแล้วเนาะ
ครับ
อยากขอโทษใครบ้างครับ
ก็ขอโทษลูกพี่ดอนสุราชแล้วก็ขอโทษไนกี้พี่เขาเทรนเนอร์ทุกคนนะ ก็ ไว้หน้าจะทำให้ดีกว่านี้
เอาใหม่นะ ก็เป็นกำลังใจให้สู้ต่อไปครับ